เปิดสเปคสาวของดิวจิรวรรตน์เห็นแล้วแพ้แบบนี้แหละใช่เลย อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มสุดฮอตคว้าใจสาวๆทั้งเอเชียอย่างดิวจิรวรรตน์ สุทธิวณิชศักดิ์นักแสดงฝีมือดีที่มีผลงานหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ติดตามกันด้วยความหล่อน่ารักอบอุ่นทัศนคติดีและเก่งขนาดนี้แน่นอนค่ะเธอเป็นขวัญใจและตรงสเปคของสาวๆหลายคนวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสเปคสาวของหนุ่มดิวกันบ้างจ้าหนุ่มดิวได้เปิดใจเรื่องนี้ผ่านรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป้า อี พี แปดสิบเอ็ด ผ่านช่อง YouTube ออยนัตตี้ Dream Channel ที่บอกว่าตอนนี้โสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับสเปคสาวของดิวคือถ้าเป็นแฟนสนใจผู้หญิงที่เขินชอบคนอายุเท่ากันคือแบบเรียนจบพร้อมกันเข้ามหาวิทยาลัยพร้อมกันเข้าสังคมพร้อมกันเรียนจบพร้อมกันทำงานพร้อมกัน